สวัสดีครับ วันนี้ก็พาลูกความนะฮะมารับทราบข้อกล่าวหาและยื่นคำให้การ เพิ่มเติมนะครับผม ในคดี ฉ้อโกงนะฮะ คืออย่างนี้ครับอยากจะให้ทุกท่านทราบนะครับว่าเวลาที่ท่านโดนแจ้งความนะฮะ ไม่ว่าจะเป็นคดีอะไรก็ตามนะฮะโดยเฉพาะตอนนี้ที่ถูกกันแจ้งความกันเยอะเนี่ยฮะก็จะเป็นฉ้อโกงนะครับ341นะครับผมก็ นะฮะท่านก็ไม่ต้องกลัวไม่ต้องตกใจนะครับก็ นะฮะได้รับหมายเรียกก็ไปพบพนักงานสอบสวนนะครับนะฮะก็ให้คำให้การนะก็ว่ากันไปตามขั้นตอนนะครับถ้ามีทนายด้วยก็จะยิ่งดีนะครับผมนะฮะทนายท่านก็จะได้ทำคำให้การนะครับอะไรต่างๆนะเข้าร่วมในการสอบปากคำนะฮะมันก็จะทำให้รัดกุมนะฮะยิ่งขึ้นนะครับผมอยากบอกว่าไม่ต้องกลัวนะครับผมนะฮะ ก็เมื่อได้รับหมายเรียก ก็ให้ไปพบพนักงานสอบสวนตามหมายนะครับนะฮะถ้าท่านไม่ไปครั้งที่2นะฮะครั้งที่3อาจจะเป็นหมายจับได้นะครับนะจะไม่คุ้มกันนะครับสวัสดีครับ